ได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะหยิบได้เลยค่ะข้าวแกงกำลังใจอีจันจะสวัสดีค่ะลูกเพจค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดมินขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะแชร์คอร์สออยคอร์สไม่ได้แล้ว โอเค ดูกล้องให้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะลูกเพจค่ะเข้าเข้ามากันหรือยังจ้าใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งหน่อยกดหนึ่งหมายถึงว่าภาพชัดเสียงชัดได้ยินเสียงชัดอันนี้สองไมค์ชัดหรือยัง
ชัดชัด
มีคนเข้ามาหรือยังจ้าน้องโอปอ
ห้าสิบคนแล้วจ้ะ
ห้าสิบคนสวัสดีนะคะ เดี๋ยวรอสักสามแสนคน อ่ะลูกเพจหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยวันนี้แอดมินขึ้น Live เนี่ยมาทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะวันนี้นะคะข้าวแกงกำลังใจอีจันจ้าตามเสื้อเลยนะคะเราขนทัพข้าวแกงหนึ่งร้อยกล่องจากน้องโอปอ
นั่นน่ะ
แบบเบาจ้ะเดี๋ยวลูกเพจเวียนหัวจ้ะหนึ่งร้อยกล่องนะคะพร้อมกับ น้ำจากอีจันคาเฟ่หนึ่งร้อยแก้วหรือหนึ่งร้อยอิ่มนะจ๊ะวันนี้มาเสริมทัพแจกพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติในงานแถลงข่าวนางงามบ้านอีจันหรือว่า Missus Thailand World แล้วก็ X กับ Miss Tourism Thailand นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันแถลงข่าว
ติดเวิลด์ด้วยจ้า
อ่า Missus Thailand World จ้ะ
เวสนาใช่จ้ะ
เพื่อจะเฟ้นหานางงาม อ่าหอมใช้นะคะเพื่อไปแข่งเวทีระดับโลกแล้ววันนี้เรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาให้ดูก่อน วันนี้เรามีนะคะ
อเมริกาโม่
อเมริกาโน่นะคะชาเขียวชาเย็นชามะนาวแล้วก็กาแฟนะคะพร้อมกับข้าวกล่องสามอย่างวันนี้เรามีผัดผักนะคะจากข้าวแกงกำลังใจมีผัดผักค่ะมีกะเพราแล้วก็มีผัดฉ่าวันนี้นะคะแล้วนี่ด้านหลังของเราก็คือพี่ๆสื่อที่มาเตรียมเข้างานแถลงข่าวในวันนี้เดี๋ยวเราจะขอไปดูหน้างานคร่าวๆดีกว่าว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนอื่นเราไปเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณพี่ๆก่อน
กินข้าว
อร่อยไหมคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงอร่อยไหมคะข้าววันนี้ <laughs> ขออนุญาตที่รบกวนขอ อ่าอันนี้กินอะไรคะกะเพรา
อันนี้เป็นกะเพราค่ะกะเพราไข่ดาว
โอเค ข้าวแกงกำลังใจอีจันเลยค่ะ
โทษนะคะเป็นพนักงานอีจันทำหรือว่าใครคะ
อ๋อเป็นเราจ้างแม่ครัวมาแต่ว่าพนักงานก็ช่วยๆกันค่ะ เข้มข้นใช่ไหมคะ
เข้มข้น
โอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้างานกันดีกว่านะคะ ในงานซึ่งงานเนี่ยจะเริ่มประมาณบ่ายสองโมงนะคะแต่ตอนนี้ใครที่มานะคะแขกผู้มีเกียรติมาเราก็จะมีข้าวมีอาหารให้กินในงานนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า backdrop กันดีกว่านะคะ ใช่จ้าอีจันเองจ้า ในงานของเราจัดขึ้นที่ไหนน้องโอปอจัดขึ้นที่สยาม Amazing Park นะคะ อันนี้ก็คือหน้า backdrop ของเราเดี๋ยวประมาณบ่ายสองนะคะ เราก็จะมีงานแถลงข่าวจัดขึ้น พี่ๆสื่อที่เข้ามาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่หน้างานได้เลยนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเสร็จก็สามารถเข้าไปข้างในเพื่อไปรับข้าวแกงกำลังใจจากอีจันได้เลยนะคะเดี๋ยว
งานเล็กงานใหญ่เราก็จัดใช่ไหมพี่นุ๊กข้าวแกงของเรา
ใช่งานเล็กงานใหญ่จะ ยี่สิบ กล่อง สามสิบ กล่อง ร้อยกล่อง หรือ หนึ่งพัน กล่องเราก็รับนะคะ
ไม่เหมือนวันนี้เราจัดมาเขาเรียกว่าอะไรที่พี่บอกไปเมื่อกี้ข้าวกล่องของเราหนึ่งร้อยกล่อง
หนึ่งร้อย กล่องน้ำอีกน้อง หนึ่งร้อย ขวด เราก็เอามาเสิร์ฟให้พร้อมแบบมาเสิร์ฟในงาน ไม่ว่าจะเป็น งานบุญ งานปาร์ตี้ หรืองานอะไร
งานขาวดำแล้วก็มี
งานขาวดำแล้วก็ สามารถจัดให้ได้หมดนะคะ อ่ะส่วนใครที่จะมาเข้าร่วมงานแถลงข่าวนางงามบ้านอีจัน Missus World Missus Thailand World แล้วก็ Missus Tourism Thailand World นะคะ
เชิญพี่นุกเลย
ก็สามารถมาได้ มารับข้าวกล่องข้าวแกงกำลังใจอีจันได้เลย อุ๊ย ใครคะเนี่ย สวัสดีค่ะแม่
นางงามหมายเลขที่เท่าไหร่คะ
ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนี้
ตกใจ
พี่จันแค่แต่งหน้า
พี่จันแต่งหน้าครั้งแรกนะคะ
วันนี้เราเป็นผมทรงผมบ๊อบด้วยกัน
อ่า
อุ้ย
จะให้ถ่ายภาพนิ่งจะถ่ายวิดีโอจะถ่ายอะไรคะ
จะเอาอะไรก่อนคะไมค์มาแล้ว
ขอสัมภาษณ์ก่อนไลฟ์สดอยู่อ๋อ
เหยียบมาหน่อยอ่า
สวัสดีค่ะลูกเพจคะวันนี้จะพูดน้อยนิดนึงนะคะ เกรง
ทาปากด้วยนะคะลูกเพจ วันนี้วันนี้ทาปากด้วยนะคะ
ไหนพี่ปู
ค่ะ
เล่าให้ลูกเพจยัง
วันนี้นะคะก็จะเป็นงานแถลงข่าวนะคะ Press Conference ของ Missus Thailand World ปีนี้เราก็ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็มี partner เป็น Missus Tourism มาจอยกับเราด้วยอีกหนึ่งเวทีนะคะ แล้วก็อีจันผนึกกำลังกันค่ะในปีนี้ ค่ะ ในงานของเราปีนี้เนี่ย แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นงานนะคะ ก็กำลังจะมี นักข่าวนะคะ
วันนี้เราจะแถลงเพื่อที่จะบอกว่ามีใครมาสมัครบ้างหรือยัง
แล้วก็แขกเข้ามา
หรือจะเชิญชวนคนมาสมัคร
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะยังมีเวลาอยู่
อ๋อ แล้วเริ่มมีคนส่งใบสมัครมาบ้างยัง
อ่า วัน ที่ complete ใบสมัครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มียี่สิบรายยี่สิบยี่สิบท่าน
ยี่สิบท่านแล้ว
complete ใบสมัครกับเรายี่สิบ
แล้วเป็นไงมั่ง น่าสนใจความน่าสนใจของมัน
วันนี้วันนี้วันนี้มารู้สึกจะมาประมาณหกคน ยังมาไม่ถึงที่โทรมา confirm อีกนะคะ น่าจะหกถึงสิบคนวันนี้
สวยไหม
สวยมาก เมื่อกี้เดินเข้าไปหนึ่งคนผิวแบบออร่ามาเลย ลูกสามสวยมาก เมื่อกี้เดินเข้ามาหนึ่งคนเนาะ สวยลูกสาม แต่ยังสวยมาก
เห็นไหม
ตอนนี้อยู่อยู่ข้างในห้องแบบว่าทานข้าวอะไรกันอยู่พักผ่อน
ผู้หญิงเรามีมีสามีแล้วก็ต้องไม่หยุดสวย มีสามีแล้วเราก็ยังต้องคง
อืม ดูแลตัวเอง
ความงดงามแบบคนนี้นะคะ
อาจจะมี
อืมเลิศ
นานๆบวมบ้าง
เจอกันกี่ทีนางสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
ถ้ามันวันไหนมีบวมบ้างก็ไปลดเอานะอะไรอย่างเงี้ยไปวิ่งวิ่งอะไรอย่างงี้เนาะช่วงไหนเราลืมตัวปล่อยตัวแล้วก็ไปออกกำลังกายคือมันต้องครบอะค่ะเป็นผู้หญิงอะต้องแบบ
ก็คือเราส่งเสริมให้ผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีครอบครัวแล้ว หรือว่ามีภาระหน้าที่สำคัญที่จะต้องดูแล
อืม
แต่ก็อย่าทอดทิ้งตัวเอง ก็ต้องหันมาดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ รักษาเสน่ห์ของความเป็นผู้หญิงไว้
ใช่
แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ถ้าใครสนใจก็ยังจะสมัครทันเนาะ
ค่ะ ยังสมัครทันค่ะ
สมัครทางไหนคะ
ก็ช่องทางที่เพจ Missus Thailand World เลยค่ะกด Missus Thailand World เจอแน่นอนค่ะถ้าอยากรู้ว่าประสบการณ์เก่าๆเป็นยังไง search นี่ค่ะแฮชแท็กนางงามมีผัวแล้วเจอเยอะมากนะคะเพราะอีจันลงไว้เยอะมาก
อืมแล้วได้แล้วได้ไปไปประกวดต่อ
สำหรับผู้ที่ผ่านการเขาเรียกว่า
คัดเลือก
คัดเลือกเนาะเป็นเบอร์หนึ่งมงลงนะคะ
ได้มงมงลงมงลง อันนี้ข้ามมง
ก็จะไปเป็นที่หนึ่งนะคะที่จะไปต่อที่ลาสเวกัสอเมริกาในปีนี้อ่าเราก็ไป
อื มไปชิงไปชิงมงกันที่โน่น
ไปชิงมงใหญ่ค่ะที่ที่อเมริกา
ค่ะ ค่ะแล้วต้องไป tourism อีกท่านหนึ่งเหรอคะ
อืม อีกท่านหนึ่งก็จะไป Missus Tourism ที่อ่าฟิลิปปินส์ใช่ค่ะที่จะไปที่ฟิลิปปินส์เป็นเวทีใหญ่
ฟิลิปปินส์ โอเวทีไม่ธรรมดาใช
ใช่เราไปต่างประเทศกันแล้วก็อีกเวทีหนึ่งเนี่ยเขาส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเลยโดยใช้นางงามเนี่ยค่ะเป็นตัวเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนานาชาตินะคะก็คือ
่
tourism นั่นเอง
ก็ก็เหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทยชวนคนไปท่องเที่ยวอืมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือไป represent ความเป็นอ่าเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีไทยความเป็นไทยแต่งตัวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้จัก
ก็ต้องเลือกคนที่มีบุคลิกแบบนั้นไหม
present ไทยใช่ค่ะ
present ความเป็นไทยได้เนาะ
อีกหนึ่งมงเราก็ต้องเลือกคนแบบนี้
อันนี้อันนี้มีคุณค่ามากๆเช่นกันนะคะ
ใช่
เพราะว่าการท่องเที่ยวสำคัญกับประเทศไทยมากเลย แล้วถ้าเกิดเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยวนี้ได้รับการเผยแพร่
ค่ะ
แล้วก็
อืม เป็นที่รู้จักใน
พาคนเข้ามาเที่ยวในบ้านเราได้ อันนี้
สุดยอดใช่เหมือนกัน
สุดยอดคุณปูเก่งจังเลย
ขอบคุณค่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่จันช่วย
เลิศ โอ้ย
เพราะว่าพี่จันช่วยสนับสนุนแล้วก็คือเรามองว่าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราทำเพื่อสังคมด้วยเนาะเป็น
อ่า
role model ให้กับผู้หญิง
ค่ะ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอมันร่วมร่วมกันในหลายๆส่วนนะคะหลายๆภาคส่วนมาช่วยกันเราเลยมองว่ามันเกิดความยิ่งใหญ่ในเวทีมิสซิสมากยิ่งขึ้นอยากจะให้มองว่ามิสซิสเนี่ยมันคือผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมแล้วในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคุณวุฒิวัยวุฒิเนาะแล้วประสบประสบการณ์
อืม ค่ะ ค่ะมีมีความผ่านนะคะ
มีความผ่าน
ผ่านเราผ่านนี่คือผ่านหลายเรื่อง มีประสบการณ์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อายุเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วเราก็ผ่านผ่านผ่านดีและผ่านเลวมาด้วยเนาะ
ใช่ คุณหมอกี้มาพอดีเลย
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นโลกสวยแล้วเราเจอโลกจริงมาละแต่เนี้ยพอมาถึงจุดที่มีความแข็งแกร่ง
ค่ะ ใช่
มีความสตรองขึ้นอันเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็สามารถ
ค่ะ
ส่งออกให้กับสังคมได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจและแนะนำได้อย่างเต็มที่ อันนี้ค่ะอีกหนึ่งเวทีนะคะ ก็คือคุณกี้หมอกี้ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
หมอกี้นะคะก็คือ Missus Tourism ของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวครูเอานี้ให้จ้ะ
อ่ะอันนี้
อ่
อ๋อสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
า
ะ
มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงว่า
มาแล้ว
อันนี้คือการ X X เวทีกันใช่
อีกเวทีหนึ่ง เอกกันใช่
ใช่ค่ะ ใช้คำว่ารวมรวมรวมพลังดีกว่าไหมคะ
อืม
รวมพลัง
ใช่ค่ะ เรารวมพลังค่ะ
รวมพลังผู้หญิง
เอ่
อ่ามาทำ
อ
อืม
community นะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมดีๆ
นี่ผู้ชอบประกวดพี่จันสวยไหม ผู้เข้าประกวด
อ๋อ
อืม นี่ผู้เข้าประกวดนะคะ มาจากภูเก็ตเพิ่งลงเครื่องมาเลยนะคะ มาในชุดไทยด้วยความ proud to be ไทยสวยมาก สวย มากเลยค่ะโอเค
Proud to be ไทยค่ะ Proud to be ไทย
เดี๋ยวขอ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าคุณเชิญหมอกี้ต่อเลยค่ะนี่
อ๋อ
ที่
อ่าค่ะ
ค่ะ
เล่าเล่า concept ที่ที่อยากจะเชิญชวนผู้หญิงเข้ามาหน่อยซิว่าอยากได้ผู้หญิงที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับตัวของเอ่อ Missus Tourism Thailand เองอะค่ะเราก็อยากได้ผู้หญิงที่เป็นที่เป็นต้นแบบนะคะเป็นเป็น character นะคะของของผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วค่ะที่มีทั้งความพร้อมในด้านคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิค่ะที่จะ
อืม อ่า
เอ่อได้ส่งต่อค่ะ story ของผู้หญิงนะคะให้ให้ให้กับสังคมค่ะได้รับทราบว่าว่าผู้หญิงในวัย Missus นะคะก็ยังสามารถที่จะสร้าง inspiration ได้ดูแลตัวเอง่ได้ดีนะคะบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นครอบครัวงานนะคะหรือว่าความสวยงามอดิเรกเองจนรวมถึงการช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวของประเทศจนรวมถึงวัฒนธรรมไทยค่ะผ่านการแต่งตัวผ่านซอฟต์พาวเวอร์ในด้านต่างๆค่ะ
ใช อืม โอ้ โห สุดยอดมาก
ค่ะ
น่ารักมากนะคะถ้าใครสนใจนะคะ
อืม
ก็เข้าไปหาข้อมูลแล้วก็สมัครกันมาก็ต้องมีคุณสมบัติมีมีจำกัดอายุไหมคะคุณสมบัติข้อที่หนึ่งต้องสมรสแล้วนะคะ
อืม
สมรสแล้วค่ะข้อที่หนึ่ง
อันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากซึ่งไม่ผ่านนะคะ
อย่าล้างได้ <laughs> อย่าล้างได้นะคะอย่างเมื่อกี้ก็ก็ก็เป็นเป็นเป็น single mom เหมือนกันนะคะค่ะ
อ๋
อ่า
เป็นคนเดียวค่ะก็
อ
ก็สามารถที่จะเข้ามาประกวดได้ค่ะ
ได้ค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีอายุไหม
มีอายุตอนนี้เราก็ให้
มีส่วนสูงไหม
จริงๆแล้วความสวยอะเป็นความสวยที่แบบ
เป็นเป็นเช่นคุณ
อ่า เป็นอย่างที่เขาเป็นในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในความสวยของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คุณเป็นยัง
ความสวยพัฒนาได้
ก็คือความความใช่
ความสวยพัฒนา
ถูกไหมคะ
ความสวยยังพัฒนา
ได้
คือใช่ค่ะคือแน่นอนว่าความเป็นคุณแม่นะคะอาจจะยังอาจจะไม่มั่นใจสิ่งที่เราต้องการที่ที่จะผลักดันแล้วก็เชิญชวนคือว่าผู้หญิงที่ยังไม่มั่นใจนั่นแหละค่ะ
ได้ค่ะ อ่า ค่ะ
ก้าวผ่านกรอบแนวคิดค่ะกับความมั่นใจคือทะลุมันออกมาค่ะแล้วเรามา join community กับเราค่ะ
อืม ค่ะ ใช่
เอ่อเขาเรียกในวันที่คุณคิดว่าคุณไม่สวยอะค่ะเรามาร่วมมือกันแล้วทำให้เราเก่งขึ้นแล้วก็สวยขึ้น
จะสวยขึ้น ใช่ คนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อมาก คนที่แบบตัดสินใจ ตัดสินใจข้ามตัวเองมาสมัครอะนะคะ พอ พอมาสมัครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าทุกคนพัฒนาการความสวยแบบเปลี่ยนแปลงจนเราตกใจหลายๆท่านเลยสวยขึ้น
สวยขึ้นสวยขึ้นเก่งขึ้นมั่นใจขึ้นค่ะ
สวยขึ้นเก่งขึ้น กล้าในการทำธุรกิจทำงาน มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ทำแบบคิด ช่วยเหลือสังคมได้ด้วย คือหลาย ๆ คนเปลี่ยนไปจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือคุณสมบัติเลยเบื้องต้นอายุมากแต่สมรสแล้วนะคะ มีบุตรหรือไม่ก็ได้นะคะแล้วก็อายุ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไป ปีนี้เราให้ถึง ยี่สิบแปด ปีเลยนะคะ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนเรื่องของความสูงนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเวทีประกวดนางงาม เราก็ควรจะแบบพัฒนาความสวยได้ แล้วความสูงเราก็ใส่ให้มันมีความมั่นใจอ่ะ เราต้องมั่นใจบนบนรองเท้าได้ด้วยอ่าสักนิดนึง
ก็สักนิดนึงอะนะคะอ่าเพราะว่ามันเป็นเวทีที่ต้องไปประกวดต่อที่ต่างประเทศอะนะคะ
แล้วก็ อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ต้องมีความแบบ
เอาเนาะถ้าใครถ้าใครอยู่ที่บ้านแล้วก็เห็นแบบนี้แล้วก็มีความสนใจนะคะ
อุ้ย ลืม
ก็ได้เลยค่ะ รีบรีบรีบสมัครเข้ามานะคะคุณปูรออยู่นะคะ
ค่ะ ใช่บอกเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ เรายังเปิดรับสมัครกันอยู่นะคะ
ค่ะ
จนถึงเนี่ยช่วงกลางเดือนมิถุนายนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วประกวดจริงเมื่อไหร่
ประกวดจริงจะรอบอ่าเดี๋ยวเราจะมีรอบอ่าเก็บตัว
กำหนดวันยัง
กำหนดตัวเราเก็บเราเก็บวันเป็นช่วงตอนนี้เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เดือน
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะไปเก็บตัวเราจะต้องมี
อ๋อช่วงนั้นพี่ก็ว่างอยู่นะ
อ้าวจองตัวค่ะ เราจะต้องมีการออดิชั่นก่อนนะคะเป็นรอบออดิชั่นก็คือคัดรอบให้คัดเลือกให้เหลือ
อืม
สามสิบ คนสุดท้ายนะคะ
อืม
นั่นก็คือจะเป็นในช่วงของเดือนมิถุนายน ตอนนี้เราอาจจะขยับเวลากันขึ้นมาจากวันที่สิบแปด
อืม
มิถุนาอาจจะขยับเป็นแบบปลายปลายมิถุนาหน่อยตามที่คุยกับทีมงานนะ เพราะว่าอยากจะให้มีความพร้อมและทุกคนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี
อืมซึ่งซึ่งอันนี้ก็ต้องไปติดตามข่าวอย่างอย่างใกล้ชิดอะนะคะ
ใช่ติดตามข่าวเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคก็
ติดตามข่าวกัน
ขอให้ว่าถ้าใครมีมีความรู้สึกว่าอยากท้าทายตัวเองอยาก challenge ตัวเองในเรื่องของความสวยเรื่องความมั่นใจอะนะคะ ลองเวทีนี้ดูนะคะ จะได้แบบเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้นะคะ
อ่า <laughs> แบบนี้ก็ได้
แบบนี้แบบนี้แบบแบบ
แบบนี้แบบนี้
ค่ะ
แบบทุกคนในแบบของตัวเอง
ในแบบเราที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
อืมที่ดีที่สุด
แน่คำนี้ดี
ในแบบ
ใช
มาก
เวอร์ชั่น่ที่พัฒนาได้เรื่อยๆ
ในแบบเรา
ใช
ในแบบเราที่เป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาได้เรื่อยๆไม่
่ ดีเรื่อยๆและดีที่สุด
ไม่มันอาจจะไม่มีที่สุดป่ะ
ไม่สิ้นสุดนะ ทุกทุกวันนี้เราก็ไม่ยอมนะคะ
นะ เพราะว่าไม่เคยเห็นปูเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เราก็ ปูไม่เคยเหมือนเดิม
พี่เจอปูมากี่ปีแล้วเนาะ
สามสี่ปีสามสี่ปี
นางไม่เคยเหมือนเดิมเลยอันนี้ขอฟ้อง
ทำไมไม่เหมือนเดิม
นางไม่เคยพาไปด้วย อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศในงานนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บเดียวค่ะลูกเพจแล้วเดี๋ยวให้ให้น้องนุกนะคะน้องนุกปีหน้าส่งประกวดนะ
<laughs> ต่อไหมคะ ได้เดี๋ยวติดตามบรรยากาศกัน เชิญเชิญถ่ายรูปก่อนครับ
ธิดาโอ่งค่ะ
เอ้า
ทำไมชอบบูลลี่ตัวเอง
บูลลี่ตัวเองก่อนไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานนะคะลูกเพจปะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกันก่อนอ่ะบรรยากาศในงานนะคะเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติเข้ามาถึงก็จะมีนี่ค่ะ ห้องรองรับเดี๋ยวเราจะแถลงข่าวพูดคุยกันอยู่ในนี้นะคะไปไหนจ้าน้องอุป <laughs> เราจะมีการแถลงข่าวกันในห้องนี้นะคะ นี่อ่ะไปตรงนู้นจ้าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สยาม Amazing Park นะคะต้องขอบคุณมากที่ อำนวยความสะดวกนะคะให้เราในเรื่องของสถานที่นะคะ วันนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นะคะงานไม่ใหญ่แน่นวินะคะ โอเคเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเขาก็จะเข้ามาในห้องนี้แต่ก่อนอื่นเราขอฝากร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ อ่า นี่นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเขาก็เข้ามากันแล้ว นี่ ใช่ค่ะ ห้องทานข้าวของเราก็มีข้าวแกงกำลังใจรออยู่อ่ะสุดท้ายแล้วน้องโอปอ พี่ๆอ่าฝากร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะ moment ไหน งานบุญงานบวชงานแต่งงานงานปาร์ตี้ เราก็สามารถเนรมิตนะคะ กับข้าวอร่อยๆเครื่องดื่มอร่อยๆให้ได้เสมอนะคะ หากอยากอาจจะให้ทุกข้าวแกงกำลังใจไปเติมเต็มทุก moment ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจอีจันตลาดแตกค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรอดูงานแถลงข่าวที่จะเริ่มขึ้นที่หน้างานเดี๋ยวอีจันจะ Live สดใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ